ฝนตกดินน่ะ ช่วงเข้าพรรษาฝนตกดินเด้เนาะ ห้วยพากันหัวขวัญกันไปสั่นแค่ ส้นเข้าไปในถ้ำมันผัด ฝนบ่ตกเนาะเขาเฮ็ดเพลง เขียนให้เลยศูนย์ศูนย์สี่ออกมาศูนย์ศูนย์สี่นี่
ตรงๆเลยบ่ครับ
โอ้ยครูบาซื้อลอตเตอรี่สิบสี่ สิบ สิบเก้าใบศูนย์ศูนย์สี่นะ เขามันออกล่างก็เนี่ยมันออกบนศูนย์ศูนย์สี่
เมื่อบ่ได้แล้ว
ลุงเพลงหลายเพลงแรงออกมาจอดใต้ดินมันบ่ได้ซื้อเนี่ย
อืม
ซุ่มมาผาป้านี่เขาสิเมื่อเขียน พระเจ้าให้ครูบาเขียนให้เลยติดหน้ารถตู้เลยว่าโทไป เขียนใส่กระจกรถตู้เลย สองคันน่ะ จำเอาไว้ครูบาว่านี่แหละตู้เขาหายเดี่ยวให้เลยศูนย์ศูนย์สี่ โอ้เขาถือบ่มีว่างไว้ ดังบ่มีว่างไว้อยู่บ้านบัวนะว่าโทไป ดังจนอยู่วัดบ่ได้ มีแต่เด็กน้อยวัยรุ่นเปลี่ยนเวียนกันมาอยู่เฝ้าว่าโทไป แล้วก็ซุ่มผู้เฒ่าซุ่มสอทอลายนี่นะ กลางเว้นซุ่มสอทอลายมาอยู่
อยู่อำเภอใดครับ
พุทธบาง
อยู่อำเภอกุดบาก
อ๋อกุดบาก
ย่างไปนี่ก็ได้นี่ข้ามภูไปนี่ก็แม่นแล้ว
อ๋อครับ
ย่างไปเลยว่าไง
กุดบากบ้านบัว
ครับโอ้ยก็บ่ไกลเลยนี่
กลางคืนมาสิก็ เด็กน้อย
ไปทำ
แล้วก็ซุ่มผู้เฒ่า
งวดหน้าครูบา
อันงวดนี้ล่ะ
งวดนี้ไหม
นี่ ชวนเพิ่นชวนกันอย่าง
วันที่หนึ่ง
วันนี้ละเพิ่น
งวดใดล่ะ
ต้องไปนอนเนี่ยยังไปได้
ครับ
ที่ที่ที่ตุเลิศ
นอนก็นอนนะ
ที่ครูบาพาตุเลิศไปลูกเขยเพิ่นขับไปนั่น
อืม
ลงรถปุ๊บ
อืม
จอดรถปั๊บลงไปกับมาบอกเลยหกศูนย์ก็โอ้หกศูนย์น่ะดิตู้เลิศจนเงือดเนาะยายคิ้วจนเงือด
อืม
ยายคิ้วก็ไปนำยายคิ้วยังบ่ทันได้หมดมาจากรถซ้ำครูบาลงผู้เดียวแม่
อ่า
ไปเมื่อที่ ไม่แล้วบ่
โอ้ยยากมากครูบาเปิดประตูลงปุ๊บครูบาก็ปิดประตูไหม แล้วย่างเรามาทางหลังไหม แล้วว่าโอ้ป่านนี้จึงเห็นหน้าว่าซั่นว่า งวกไปบอกว่า บอกเลข บางคนจนบ่เชื่อครูบาเนาะ
อืม
เขียนสิค้างเสียงก็เดี๋ยวฮอดมื้อเลขออกมันแบบ ไปคือจัง เลขออกได้ สองสาม มื้อสิเนาะไปเนาะ งวดนั้นก็ไปเอาด้านส่งกบนี่ล่ะถูกแล้วไปต่อไป
อืม
เลขออกมาถูกแล้วเด้ เลยสิเปลี่ยนว่างไปเอาไหม เลยไปพุ่น
การส่งกูก็คือเป็นจังซั่นเนาะ
ไปนี่มันก็บ่ไกลดอก
เอา เอางวดนี้ล่ะ
โอ้ยหลอกเลยพ่อ
อืม
หลอกเลยไหม
บ่แม่นอันนั่นซื่อหรอกน้ำหมากซื่อหรอก
มันลำบาก แต่ว่าไปครูบาก็บ่ให้ย่างไปนะครูบาเจ้าก็อยู่เถียงนำผู้เฒ่ากับเจ้านำผู้ใหญ่ขาย
เอออยู่หาอยู่เสียงหัว
ป้ายังบ่
เถียงอยู่เออ เจ้าก็อยู่นำ
โอ้ยผมก็สิไปเลยครับสิไปนอนด้วย
ฮะ ฮะ
ผมก็สิไปนอน
บ่มันเข้าไปรถบ่อยากเอาเข้าไปดอกมันไปมันก็ได้ไปจอดมันบ่ฮอดแม้มันได้ข้ามห้วยไปอีกซ้ำนี่ซ้ำซ้ำห้องน้ำพุ่นน่ะ
ครับ กิโลหนึ่งนี่ โอ้ยก็บ่ไกลหรอกครับ
เขาบางจอด
มันบ่ไกลหรอก
ส่ำนี้ มันบ่ไกล
บ่มัน มันบ่มีเถียงคนนะว่า
ครับ
เฮาจอดอยู่สวนยางนี่ปลอดภัยที่สุด
อืม
เพราะอย่างคนมันเต็มอยู่หั่นถ้าครูบาไปเขาก็สิมาหั่นนั่น
ครับ
คือจังเขาผู้ใหญ่พ่อใหญ่พายเขาสิไปไปมื้อนี้ครูบาก็โทรบอกเขาเจ้าเตรียมมื้อแลงเขาก็เตรียมไว้
อืม ให้เพิ่นเตรียมของมาให้เนาะครับเนาะ
แม่น เขาเจ้ายังจะให้ไป
ไปครูบาไป
เขาว่าครูบามาเถินพระมาอยู่นี่องค์ใดก็บ่ถือแม่นจ้าเทื่อว่า <laughs> มันบ่คือครูบาอยู่ครูบาอยู่ไปอยู่ปึ๊บแม่นงวดแรกก็ประเดิมเลยแหม
เอาตึงเลยว่าติ
ก็แน่นอนขนาดนี้ งวดแรกประเดิมเลยได้อยู่หั่นน่ะ
อืม
ก็โอ้ยอยู่หั่นสิท่านพ่อปีไปสังเนาะเจ้ามืออาละวาดเลย โอ้มาฮอดโคราชพุ่น
อะไรหนีเลยติ
ว่าขาดทุนงวดละสี่แสน ห้าแสนผู้ใดก็ได้บ่เคยได้กำไรจักเทื่อ
อืม
มาจ้างบ่ให้ครูบาออกเลขทีนี้ ให้ออกไปเสียดๆแหม
อืม
ครูบาก็ตอบขึ้นเลยครูบาก็สิควงปากเนาะ เอ้าสุเจ้าย่านขาดทุนสุเจ้าก็สิขายเฮ็ดหยังครูบาว่าผู้ซื้อเขาก็อยากได้ว่ะ
ซื้อเอารถติด <laughs>
ครูบาก็เว้าจังซี่เนาะผู้ซื้อเขาก็อยากได้เด้เขาก็ซื้อเขาก็เอาเงินซื้อว่ะ สุเจ้าขายสุเจ้าก็อยากได้มันก็ต้องมีได้มีเสียว่ะยามเขาได้ก็ให้เขาได้นี่แม่ว่ะ
อืม
ครูบาเว้าสุเจ้า
มันจะสิเอาอย่างเดียวติ
สุเจ้าบ่อยากขาดทุนก็อย่าขายครูบาก็เว้าจังซี่ เพราะว่าคำบ่ให้ครูบาบอกนี่บ่ได้เพราะว่าครูบาบิณฑบาตบ้านกับเจ้าแม่ครูบาเว้า
อืม
พอเขาเพิ่นกินเนาะพวกเขาเจ้าน่ะ
คือบ้านโนนค้อนี่ เขาถามครูบาก็บอกเลยโอ้ยบ่แม่นว่าตะกี้กับเจ้าพระเจ้าย่านครูบานี่บ่ปากบ่เว้าแม่ย่านฮ้ายจังซี่ ว่าซุมื้อนี่ เขาถามครูบาก็บอก บ่ได้อันนั้นได้บอกไปถือบ่ถือ ก็จะว่าเด้ครูบาว่าครูบาบ่ได้ไปหมุนอยู่กองสลากเด้ครูบาว่า ถ้าเทื่อเขาถือก็ห้วยไล่กันปัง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 เขาจังซั่นนั่นล่ะ งวดสิบหกน่ะเขาก็ถืออยู่งวดที่ผ่านมาที่หกสองเก้าสอง ก็เจ้าบ่ขายหกสองบ่ขายเก้าสองแม่นบ่มันเต็ม
แล้วก็หนึ่ง
มันไปต่างเลย
แต่เก้าหานี่ก็ยังเขายังขายอันบาท
กับเก้าหนึ่งก็เจ้าบ่ขายเก้าสามก็เจ้าก็
หลานได้ถือกันซื้อเท่าใดซื้อพันหนึ่ง
สามหก หกสาม เก้าสามก็เจ้าก็บ่บ่อั้นแม่นบ่
ยัง
เขาก็ซื้อขึ้นไปแหมที่ก็เจ้าซื้อบ่ได้เขาก็ถือก็มี
ให้เขาจ่ายเจ็ดร้อย เอาปกติมันสิได้เท่าใดบาทละเจ็ดสิบ แม่นบ่เท่า
อืม
แม่นเนาะ ยังจ่ายสามสิบบาทอยู่
มันมันบ่คือกัน
มันเป็นจังซี่เป็น
แต่ว่าคันมื้อใดครูบาสิไปพุ่นครูบาบิณฑบาตนี่ครูบาสิบอกเขาเจ้าไว้ว่ามื้ออื่นครูบาบ่ได้มาเด้อ
อืม
ครูบาสิไปไสเขาถามครูบาสิไปฟากปู่ เขารู้จักบ่ว่าไปฟากปู่
อืมเขาว่าไปฝากครูที่เขาเจ้าก็คิดว่า
ครูบาไปขอเลขบ่ เออไปขอเลขครูบาก็สิเว้าโลดนะ ครูบาบ่ตั๋วเขาเจ้าเด้ ว่าไปขอเลขคือขอเลข ฮ้วยซะบุรีรัมย์เราให้มาสองเก้ายี่โอ้คอมเมนต์สองเก้าห้าห้าเก้าสิโอ้ตามๆเลย
<laughs>
เต็มๆเลยภูมิอยู่หั่นก็ดีอะไรนี่ล่ะ แต่ครูบามีรถนี่มีคนขับครูบาบ่ย้านเลยไปทั่วที่ เพิ่นจะไปวางต้นไม้ ตะไม้ไม้แคน
เฮี้ยนๆนะ
ดงหลวงที่ข้างใส่พวกนี้
อ๋อ
แต่ว่ามันต้องไปพุ่นไปหาตาหอยพุ่นเนาะให้ตาหอยพาเขาไป
มีเบอร์โทรติดต่อเพิ่นอยู่
โอ้มันก็หลายปีแล้วเนาะ
หลายปีแล้วไม่ยากแล้วไปเลยแหละไปแวะวับของเฮียนมันเลย
อืมหลายปีแล้วเด้อ ไปเฮ็ดอยู่ไสสะอันได้เก้าหนึ่งเลขออกหนึ่งเก้านะ
อือ แว่บับเขาหั่นกัน
นี่บ้านคำแบงนี่นะ
บ้านคำเหวนี่
คือว่าตัวละสามพันสี่พันฮอดบ่กลับไปจักบาท ออกมาโอ
สี่พันคูณสี่พันเลย
้
แต่ว่าคำเอ้าคือจัง ไปคำเหวกับไปบ้านบัวนี่ แต่ว่าภูมิคำเหวนี่ให้ให้ ให้ยาวพร้อมเลย
อืมอืม
เนาะ ให้ดีพร้อม แต่ว่าซุมื้อนี่ครูบาก็บ่ได้ไปหลายปีจักมันเป็นจั่งใดก็สิบ่คือเก่านั่นแหล้วเนาะ
คือเก่านะ
บ่มีผู้ใดไปเฮ็ดเนาะเฮ็ดกวนสิบ่ได้คือเก่า
แต่ว่าบ้านบัวนี่ก็แม่นสองบ้องนี่ใครอยู่เลขน่ะสองบ้อง ถือว่าแน่นอนอยู่แต่ว่าคำเวนี่ขึ้นไกลแล้วเนาะก็แม่นเพิ่นไป
โอ้ลำบากย่าง
แม่น
ผมนี่ไปนำบ่ได้เลยนะเพราะว่าคันสภาพ
มันขึ้น
คือกูมื้อ
มันขึ้นสูง
แล้วมื้อเช้าก็เป็นสองเทื่อ
คันคือแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยบ่ย้านแล้วย่างทีลี่ทีลี่เลย
หายใจบ่ลงน่ะ เออ
มันขึ้น
<laughs>
เออเออเพิ่นเพิ่นก็ปัด
สูง
มีมี
ใบไม้นี่จักไปปัดเฮ็ดหยังวะหายเพิ่นอยู่
มีปัญหากับขานี่ลำบากกันเนาะ
บ่แม่น
มันไปยาก
มันโรคหัวใจขาดเลือด
หัวใจขาดเลือด
คุมสิเป็นเป็นแล้วเด้
อืม
มื้อเช้าก็ยังมาเป็นว่าเพิ่นกวดอันใบไม้อยู่น่ะ
หันใจแน่นลงแน่นลง
ทางอยู่โอ้ยโอ้ยแล่นลงมา
ครับ
ฮ้วยเว้าเพิ่นนี่ตาจิตบ่แม่นครูบาเว้าเดะบ้านเจ้าอันที่เราไปปราสาทน่ะแหม
แต่เทิงเงิน
อืม
เจ้าเห็นบ่โอ้ยเว้าเพิ่นนี่ว่าหั้นละแม่น แต่ว่าซุนั้นเขาบ่ให้เอาเนาะที่เขาเจ้าว่ามันเป็นวัดร้างอยู่แล้วแม่นบ่
อืม
อยู่ไสหั่น
อยู่ในบัด ที่ว่าเขาเจ้าลักของลักหยังผู้ใหญ่ถ้าแม่นเจ้าติดต่อได้ว่าน่ะโอ้ยสุดยอดเลย มันเป็นก็สิว่าสุดยอดที่มันเป็นภูมิที่ลุ่มมันแหม
มันอัน
บ้านอันนั้นโอ้คักบ้านนั้น
มัน มันได้อยู่แล้วคันคันเฮาไปนอนเอานะโอ้ยได้ครับ
เออก็ไปนอนเอาแล้วเว้าสุดน่ะเขาเจ้าบ่ให้เอาเดะเนาะ
เออเคยมันมัน
เราไปค่ำพร้อมแหมมันบ่ได้คุยกับผู้นำเขาเจ้านะ
อืม
บ้านไอ้สัตว์
นอนกับบ้านนอนเฮานะ
วัดป่าน่ะบ่
อยู่ในปราสาทเด้เนาะ
อืม เออ
โอ้ยภูมินั่นน่ะ
อืม โอ้ยอันนั้นให้ผูกคอตายปาดคอ
ก็ก็ครูบาสิว่าดีครูบาเข้าไปครูบารู้จักโลดนั่นแหม
อีหยังตายอยู่กรุงเทพถูกยิงก็มาอยู่หันรวมเบิด
เพราะว่าอย่างที่มันเป็นภูมิที่ลุ่มมันเป็นภูมิเย็นน่ะแหมแต่ว่าพื้นกับภูมิพญานาคเนาะมันอยู่ที่ต่ำสุดยอดเลยอยู่หั่นแต่ว่าบ่บ่ได้เอาซะงวดนั้นบ่ได้เอาเลยเด้เนาะ
อืม อืม บ่แล้ว
เราออกมาซื่อๆเลย
อืม
มันต้องเราต้องไปอันนั้นกับเจ้าแต่เนิ่นๆนั่นแหมแบบว่าบอกกับเจ้าไว้นะ
ไปติดต่อไว้เนาะครับเนาะ
แม่น
ไปสอบถามไปอันซะก่อน
ถ้าว่าถ้าถ้าผู้ใหญ่บ้านกับเจ้า
ขออนุญาต
หรือว่าผู้นำกับเจ้า
ไป
โอเคเราก็ไปได้
ไปโลดแล้วไปนอนอัน
ได้การเลยภูมิ
ข้างในหั่น
ได้การเลยภูมิก็เท่าไปครูบามักมักไปสุดนั่นโอ้ยเสียดายบ่ได้ของ
อืม
มันบอกปู่ใส่ไปนอนอยู่จะคืนเท่าๆนำไปบอกมีแต่อยู่หม้องอื่นยังนำไปบอกเว้ย
สองคืน
เออ
งวดห้าแปดน่ะ
ครูบามักแท้ไปทีแรกมันบ่ได้ขอนะ
นำเพิ่นไปไปบอก
เดี๋ยวว่าครูบานั่นบ่เข้าไปทางไกลครูบาจั่งสิใช้เงินน่ะนะครูบาบ่อยากถอดเงินเก่าไงไปนอนก็รับรองรับรอสิจั่งจั่งใดเดี๋ยวนี้บ่มีเงินเลยครูบาน่ะ
อืม
มีอยู่หักบ่บ่มีนำครูบานั่นเว้าง่ายๆเลย
อยู่ลำพูน
ครูบาก็เลยโอ้
เอานี่ละครูบาไกลๆนี่แหละสร้างคออย่างนี้
พูดปาก
กลัวกุดบากนี่
แต่ว่าพุ่นนั่น
แต่ก่อนเป็นต้นทุนเนาะ
ครับ
ภูมิพุ่นโอ้ย
อย่าเพิ่งไปไกลหลายมันเงินเติม
คัก
เออแม่
มัน
อืม
น้ำมันก็แพง
คันคันไปพุ่นเนี่ย
บิ ครับ
มันต้องลงทุนเติมน้ำมันเป็นพันหมดเลย
เพิ่นแหล้ว
มันพูดแล้วจังสิฮอด
พัน
อืม
อืม
น้ำมันเดี๋ยวนี้แฮงแพงมัน
ถ้าไปก็พอตู้
มัน
เกินเกินพัน
มันร้อยห้าสิบสองกิโลเนาะไปกลับมันก็
สองร้อยกว่า
สามร้อยกว่าล่ะ
ร้อยห้าสิบสามร้อยกว่าพุ่นน่ะ
สามร้อยสี่สิบ
อืม
มันบ่พอได้พันหนึ่งอะนะไปกลับอะนะ
อืม
ว่าพื้นนั่นโอ้ยก็แม่นภูมิอยู่พุ่นแล้วว่าภูมิเย็นดี ภูมิครูบานี่มันเป็นภูมิร้อน
หูจักว่ามันคักอยู่อยู่ห่างกันมัน นั่นล่ะเป๊ะโลดแหละ
บ่คำเฮาไปขอเลขโดยตรงนี่ คืนเดียวเท่านั้น
ได้กันไปทางนั้นได้
เอา จะเป็นพระองค์ไหนมาตะกี้เดี๋ยวนี้พ่อตู้เอาใหม่คือใหม่พ่อตู้เกิงเรามาแต่หน้าเนาะหน้าเราอยู่ฝากที่อยู่ซาไปนำทางมาเขียนใส่นั่นตั้งว่าสามงวด
อ่า
เขียนใส่บ่ว่าเลขออกเป๊ะผู้ใดมาเขียนเลขเส้นนี้เพิ่นว่าว่าเลขออกไปเบิ่งอุ้ยถึงมึงวันน่ะสิซื้อปากกาบ่ซื้อมันจะไปเบิ่งก็ออกสามโตตรงอีกสามเทื่อแล้วอ่ะ
มัน ว่าเพิ่นค่าน้ำมันน้ำมันมันก็พอได้อยู่ดอก ทางไปนี่บ่แม่นครูบาเว้านะ คันไปขอเลขมันบ่แต่คนออก
อืม
เอาดีเด้
เนาะบางคนก็เหนียวซะเด้อเขาว่า
บ่บ่บ่คือบ่ดอกคนออกถ้าครูบาเว้าในบ้านนี่เด้ <coughs> แต่ว่า
จัก จักเขาเจ้าคิดแนวใด
อัน อันสำคัญอันบ่ทันได้เลขนั่นยังบ่ทันฮอดอันโทรถามเลยนะ
อืม
อืม
อันแนวมันอุกนั่นน่ะ
เออ
ไปเอาเลขยังบ่ทันฮอดโทรถามแล้ว
อืม
ไม่จะได้อยู่
ได้ตัวใดบ่
ครูบาบ่ได้คิดยากเด้เขาว่าโอ้ผู้ใดเอ่ออยากได้เลข
ไปดอกสองบักเนาะ
อืม
ฝังอยู่
ไปก็โตว่างนั่นล่ะ
ฝังอยู่ค่ะ
ใกล้ๆว่างผีใต้หูแหละ
โอ้เป็นตาเหี้ยนคัก <chuckles>
ประสาเนาะ
ย่าง ย่างเลยศาลาไปมันมีเดี๋ยวนี้มีกุฏิหลังหนึ่งเลยกุฏิไปหน่อยหนึงหั่นมีแต่คนตายโหงทั้งหมดอะไป
อุ้ย
ปูสาดนอนอยู่หั่นเลยล่ะ
ไปเอาก็นอนกลางเว้นก็ฮอดสิได้เพิ่นอยู่หั่นบ่แม่นครูบาเว้าเด้
แม่นบ่ โอ้เป็นตาเหี้ยนคักมันเป็นจั่งใดมันเป็นทางโค้งบ่พ่อ
อันนี้ได้ตะจิตเด้
บ่แล้ว
ประสาหยังวะ
หึ
ประสาได้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้
มัน
ติดกับถนนดำ
อ๋อ แต่ว่าคนซะมาตาย
เว้าเพิ่นเว้าเพิ่นกันบ่แม่นป่าช้านี่เขาเจ้าเฮ็ดนาโอ้ยเขาเขาเขาพันพุ่นล่ะ
มัน
ครับ
มันมันเป็นน้ำท่วม
มันเป็นเฮ็ดปราสาทไว้แต่พ่อแต่แม่แต่ว่าตายหูก็เอามาหันตาย
อืม
อันเอียงกันตายป่วยตายเจ็บก็เอาลงหันเบิดไป
อืมๆๆๆ
ไป
เผาเมียหันเบิด
ว่าเพื่อนนี่นอนเอากลางเว้นก็ได้นะ แต่ว่ากลางเว้นต้องต้องให้นิ่งเด้
อืม
สงัด
มื้อนั้นน่ะมื้อ
นอนได้โลด